นมัสการนี่เอาไหม เอาไหมนมัสการ เอาไหมพี่ตาเอาไหม ไม่ได้กินข้าวเลย
ใช่ครับ
เอามีอะไรว่ามาเลย
ก็ทำหมดแล้ว
อันไหนตอบได้จะตอบอันไหนตอบไม่ได้ยังไม่ตอบ
ค่ะ ถามเลยลูกหลวงพี่ เอาคำถามที่มีประโยชน์เด้อท่านคำถาม ถามหมดแล้วถามพระมหาสุพลแล้ว ก็ต้องมีอีกแหละเพิ่มเพิ่มมองไปรอบๆมีอะไรที่
เดี๋ยวไปต้มมาต้ม
ว้าย
ไม่น่านับได้นะ
หรือมีอันไหนยังไม่ชัดเจนอยากให้ช่วยขยายก็ได้ เดี๋ยวเพิ่มเติมครับ
ได้รูปเยอะ ต้อง contact กับน้องเนมไว้นะนี่ ต้อง contact กับน้องเนมเนอะ คุณครูจะได้รูป เห็นน้องเนมอัดวิดีโอเยอะแยะ
ถ้าถ้าเราถาม คำถามนี้พระอาจารย์ก็จะเอาคำตอบของพุทธศาสนามาตอบให้ เพราะว่า